สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกัน
ไปปักกิ่งกัน
ซึ่งเดินทางเราเดินทางจากหางโจวนะคะ ไปที่ปักกิ่งใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง เข้าเกตนะคะทุกคน ก็คือทัวร์จีนลงสุดๆ คนเยอะมาก นี้เรากำลังเดินขึ้นไปหาของกินนะคะทุกคน เพราะว่าของกินมันอยู่ข้างบน ก็คือที่เนี่ย terminal นี้ของกินเยอะมาก ปกติไปแบบอีก terminal หนึ่งที่เป็นกับไทยของกินไม่เยอะเท่านี้ พวกบะหมี่แล้วก็โจ๊กขนมปังอะไรแบบนี้ก็มีอ่ะ พวกราเมงก็มีนะคะ แล้วก็แบบบะหมี่ต่างๆ คนเยอะมาก แล้วเราก็มากินราเมงนะคะ
支付到账九十二元。
นี่นะคะพวกเราเลือกกินเป็นบะหมี่ร้านนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยไหม และนี่ก็คือข้าวเช้าของเรา อันนี้ของเพื่อน ทุกคนดูน้ำมัน
หืม
<laughs> มันสุดๆ
ไม่น่าใส่มาให้กู
แต่เพื่อนก็แบกขนมเปี๊ยะมาให้กินนะ ดูดิ ทุกคนขนมเปี๊ยะที่จีนอันนี้มันอร่อย โอเค แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เกตกันนะคะ แต่ก่อนเดินไปที่เกตขอไปหาน้ำกินก่อน เพราะว่าหิวน้ำมาก เพราะที่ร้านเมื่อกี้ไม่ได้มีน้ำให้นะทุกคน ก็คือน้ำหนึ่งขวดยี่สิบหยวน แล้วเราก็มาแวะสตาร์บัคนะคะ นั่งรอเขาเรียกเข้าเกตนะคะ อันนี้เป็นเก้าอี้นวด ก็คือสแกนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะนวดให้ เป็นเก้าอี้สำหรับคนแก่ที่เพื่อนเราชอบมาก
เราไม่ชอบ
เพราะว่าเพื่อนนวดทุกรอบที่ได้นั่ง
รอบนี้ไม่นวดเว้ย
เป็นเก้าอี้นวดอะขึ้นเครื่องแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าแถวยังยาวมาก เราก็เลยรอก่อน บอกว่าเราบินจากหางโจวไปปักกิ่งใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง ก็คือเราจะถึงปักกิ่งตอนประมาณบ่ายสองครึ่งป่ะ
มึงมาถึงบ่ายโมงครึ่งสองชั่วโมงเพื่อน
บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง <laughs> แกง ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว ทุกคนเครื่องลำใหญ่มาก
ใหญ่ดิเครื่องบินอะ
<laughs> ดูปกติเขามันจะติดแต่อันนี้แบบเขาไม่ติดเลย เครื่องลำนี้ผ่านนะคะทุกคนชื่อว่าไห่หนานแอร์ไลน์ เริ่มมา บนเครื่องเขามีหนังให้ดูด้วยโอ๊ยโอ๊ย แกะไงล่ะดิ ถึงปักกิ่งเป็นที่เรียบร้อยก็คือต้องนั่งรถเพื่อไปที่สนามบินนะคะเพราะว่าเขาไม่มีไอ้นั่นอะอะไรนะ ที่มัน
ลานจอดอะ
ลานจอดที่มันต่อแล้วเข้าสนามบินเลยเลยต้องนั่งรถ
ที่มัน
แล้วก็คือทุกคนปักกิ่งฝุ่นเยอะมากลงเครื่องมายิ่งกว่ากทมก็ปักกิ่งนี่แหละ แล้วตอนนี้เราก็มารอเอากระเป๋าของเรานะคะ ก็คือพวกเรากำลังจะคิดกันอยู่ว่า จะนั่งรถอะไรไปโรงแรมเพราะว่ามันไปได้หลายเส้นทางมาก นักกล้ามโชว์หน่อยเร็ว เออ หญิงแกร่งแห่งประเทศหังโจว ขึ้นบัสตรงสนามบินนะคะคือใครจะขึ้นบัสต้องไปซื้อ ticket ก่อนก็คือตู้ ticket ก็คืออยู่ตรงข้ามจากสนามบินเลยเดินออกมาก็จะเจอเลยนะคะแล้วเราก็จะได้เป็น ticket แบบนี้มาแล้วเราก็มายืนรอรถบัสนะคะก็คือมีรอบต่อไปตอนบ่ายสองครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงที่ตรง เสนอู้เหมือนตรงอันนี้นะทุกคน ก็คือพวกเราได้เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพราะว่าค่าบัสเมื่อกี้สองคนมันหกสิบหยวนแต่ว่าค่าแท็กซี่คือเพิ่มอีกยี่สิบหยวนก็คือค่าแท็กซี่ไปโรงแรมอ่ะมันแปดสิบหยวนทุกคนเพิ่มอีกยี่สิบหยวนคือได้นั่งแท็กซี่เราก็เลยตัดสินใจว่าเรามานั่งแท็กซี่กันดีกว่า คือทุกคนคือใครมาปักกิ่งอ่ะแนะนำให้กดรถกันเองนะเพราะว่าเมื่อตะกี้เนี่ยลงไปแท็กซี่ข้างล่างใช่ปะคือค่าลงคือค่าจากที่เนี่ยไปถึงโรงแรมอ่ะคือดูในแอปมันแค่แบบแปดสิบหยวนแต่ว่าพอให้คนข้างล่างที่เรียกแท็กซี่ให้อ่ะคือเขาคิดพวกเราแบบสามร้อยหยวนนะทุกคนคือใครมาปักกิ่งแนะนำแบบกดรถเองเหอะจริงๆ ที่พักแล้วทุกคนที่พักล็อบบี้ดีมาก เราจองโรงแรมมาในแอปจีนนะคะ โรงแรมชื่ออันนี้
呃，需要嗯需要钱的，正常的话是二十八一位。
ถึงโรงแรมแล้ว เป็นไงบ้างกับปักกิ่ง
งง
คือตลอดทั้งทางอะ ไม่มีเสียงแตรรถเลยเว้ย แล้วก็แบบ ข้างๆข้างเมือง
มันเก่าๆอ่ะทุกคน
ใช่ ข้างๆเมืองเหมือนอยู่เชียงใหม่อะมีแบบ อิดตลอดทางอะไรเงี้ย อันนี้เรากำลังไปที่พักกันนะคะ แล้วนี้ก็เป็นห้องของพวกเรานะคะทุกคน นี่ แค่นี้ ทุกคนเห็นไหม
เห็นเราไหม
นี่เราจะไปไหนกันคะ
ไปกู้กง
ไปกู้กงแล้วเดี๋ยวจะพา
พระราชวังด่านอะไรนะ
พระราชวังต้องห้าม
วังต้องห้าม
และเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินเป็ดปักกิ่งกันนะคะ ร้านเป็ดปักกิ่งร้านนี้ก็คือคนจีนบอกว่าต้องกินให้ได้ เพราะว่าแบบมาปักกิ่งแล้วไม่กินเป็ดปักกิ่งร้านนี้คือ มาไม่ถึงเขาบอกงี้เลย แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กัน
เดินเหมือนรู้ทาง
ซึ่ง เอ็ม อาร์ ที อยู่ไหนก็ไม่รู้
เขาเปิดแล้ว
ขอเปิดเดี๋ยวไปเปิดแมปแป๊บหนึ่งนะทุกคน ที่ปักกิ่งก็คือ
ไม่รู้ว่าถึงไหนวะ
ตึกแบบนี้เยอะมาก ตรงนี้คือเหมือนภูเก็ตมากๆ จีนคือมีบ้านแบบเก่าๆแบบนี้เยอะมากเนาะ ไม่ค่อยมีตึกสูงๆแบบหางโจว ก็คือเกือบทุกมุมก็มีแต่บ้านแบบนี้ เพื่อนรักเรามาฆ่าบ้านเดี๋ยวดูทาง
แกดูในแมปมันเดินทางนี้จริงๆ
แล้วก็มันจะเดินไปขึ้นรถเมล์นะคะ แล้วดูทางนี่
มันเดินทางนี้
<laughs> แกหลอกเราปะเนี่ย
แกดู
แล้วเราก็มารอ รถเมล์รอรถเมล์สายสองนะคะ เดี๋ยวไปนั่งลงที่กู้กงกัน กู้กงก็คือเมื่อกี้ที่คนขับแท็กซี่บอกว่าคนเยอะมาก tourism เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะไปดู
เราจะไปดูว่าคนเยอะขนาดไหน
สี่จ้านเอง
รถเมล์เรามาแล้วทุกคน เบอร์สอง นี่
โบกดิโบกโบก
ยาวยาวมาก รถเมล์ยาวมาก โอ้โห ทุกคนคนเยอะมาก คืออันนี้แบบเขามาดูไอ้นั่นอะเป่จิงโป๋กวนกันนะคะ ดูคนดิ แล้วคือใครอ่ะอยาก
คนเยอะมาก
จริง แล้วคือใครอ่ะอยากมาเปจิงโป๊กว่าอะไรเงี้ย มันต้องแบบยี่เยด้วย ก็คือแบบต้องจองผ่านแอปมาก่อนถึงจะเข้าได้ ไม่งั้นแบบเข้าไม่ได้
ไม่ให้ walk in
ใช่ ไม่ให้ walk in ก็คือต้องจองแบบมาก่อน แล้วคนแบบมหาศาลมาก ตอนนี้ก็คือหลงทางกันนะคะ เพราะว่าใช่
งง
เพราะว่ายามอ่ะไม่ให้เดินนอกถนนตรงนั้น แล้วคือก็ไม่บอกด้วยว่าให้เดินทางไหน ตอนนี้เราก็เลยเดินงงๆ เพื่อจะไปข้ามถนนตรงฝั่งโน้นอยู่ งงมากปักกิ่ง ตรงนี้ก็คือประตูใกล้เทียนอันเหมิน คือเราเข้าเทียนอันเหมินไม่ได้เพราะว่าเราไม่มียี่เยมานะทุกคน
对，
ยาว
จะตกไหมเนี่ย
ทุกคนคือเราเปลี่ยนแผนละ เราไม่ไปดูกู้กงละ เพราะเราไม่ได้วี่เยมา เราก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะนั่งไปกินเป็ดปักกิ่งกันนะคะ ร้านเป็ดปักกิ่งก็คืออยู่ใกล้ๆตรงเทียนอันเหมินที่เรานั่งมาเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็ดปักกิ่งมีคิวไหม แล้วเราก็มาเดินแบบใกล้จะถึงร้านอาหารที่เราจะกินแล้วนะคะ นี่ เดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว นี่ทุกคนถึงแล้วนะคะ ร้านเป็ดปักกิ่งร้านนี้ที่เราจะกิน ก็คือร้านจิ๋วๆอันเนี้ยว่าต้องอร่อยจริงๆ เพราะว่าคนในร้านเยอะมาก และนี่ก็คือร้านเป็ดปักกิ่งที่เรามากินนะคะ นี่น่ากินไหม นี่ว้าว ว้าว ออเดอร์เป็ดปักกิ่งไปหนึ่งนะคะ แล้วก็มีกุ้งชุบหนึ่ง แล้วก็ข้าวผัดหนึ่ง สามอย่าง เมนูแรกคือข้าวผัดเนื้อนะคะ น่ากินมาก เริ่มกินยัง ว้าว เมนูที่สองคือกุ้งชุบแป้งทอด
แกว่า
ใช่ไหมไม่รู้ ดูกุ้งที่ข้าวผัดก่อนอันแรก
หกเลย
อืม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 คนเขาผัดแบบหอมไข่มาก หอมแบบหอมเครื่องปรุงเขามากๆดูจริงอืมอร่อยมาก อร่อยไหมคะร้านนี้
อร่อยมาก
สุดยอด
มาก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 
นี่ก็เป็น เป็ดทอดจากเป็ดปักกิ่งนะคะ นี่ น่ากินอยู่นะ
เหมือนใส่เกลือปะ
ทุกคนคือดูน่ากินมาก นี่ คือ เรากินหมดทุกอย่างเลยทุกคน ที่เรากินไปตอนเย็นทั้งหมดนะคะ ก็คือเสียหายกันไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่หยวนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินที่ปักกิ่งกันนะคะ ก็คือมันอยู่ใกล้ๆตรงกู้กงนี่แหละ เขาบอกว่าแบบเออต้องไปเป็นสถานที่ที่ต้องไป เพราะเป็นถนนคนเดินที่แบบของกินเยอะมาก จ่อตรงนั้นได้เลย
ใจมันไม่เท่าไหร่นะมึง แบบอาจจะห่างเลย กูยังมาคุย เห็นไหมล่ะ
ตรงนี้นะคะที่เราจะไปนี่
ไปไหนนะ
หวังฟู่จงซินจ้า เดินตรงไป ถึงแล้วนะคะ มุมนี้คือเหมือนเซี่ยงไฮ้มาก เหมือนเป๊ะ นี่ มันก็จะเป็นถนนคนเดินประมาณนี้ไปทางทางนะคะ จนสุดทาง feel เหมือนแบบ อยู่เซี่ยงไฮ้อะ เหมือนกันเลย เป๊ะ ทุกคนมุมนี้คือประเทศจีนมาก ก็คือ ลูกกลมๆแสดงให้ดูว่าประเทศจีน อ๋อ ตอนนี้พวกเรา plan กันว่าพวกเราจะขึ้นไปกิน
ชีสเค้กกันนะ
เพราะว่า คนเยอะเกินไม่อยากเดินแล้ว <laughs> ก็เลยจะขึ้นไปนั่งกินต่อข้างบนนะคะ
เฮ้ยมันมีนำอ่ะ
เราแวะมากินไอติมร้านนี้นะคะ ก็คือเป็นไอติมแบบคล้ายๆไอติมเจลาโต้นั่นแหละ ไอติมที่เราสั่งเราสั่งเป็นรสโยเกิร์ตไปนะทุกคน มันใส่กับสตรอเบอรี่แล้วก็มีข้าวโอ๊ตด้วยน่ากินมาก นี่ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปเดินเล่นริมแม่น้ำกันต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าริมแม่น้ำตรงนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไม่ใช่เหมือนซีหูที่หางโจว เรามานั่ง เอ็ม อาร์ ที ที่ปักกิ่งนะคะ เดี๋ยวเรานั่งไปประมาณสามสถานีนะคะ ก็จะถึงที่ที่เราจะไปแล้ว สภาพปักกิ่งคนเยอะมาก แบบ เยอะแบบเยอะกว่าหางโจวเยอะจนล้นเมืองใช่ไหม
วุ่นวาย
มาก เดี๋ยวเราไปลงอันนี้นะคะทุกคนอันนี้ ถึงแล้วที่อันเหมือนไหว้ตาเจียนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นก็คือฝนตกอยู่ดีๆฝนก็ตกปรอยเม็ดใหญ่มากทุกคน เราไม่ได้เอาร่มกันออกมานะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับโรงแรมละ วันนี้ฝนตก การมาปักกิ่งวันนี้สอนให้รู้ว่า
จำจนตาย
กลับไปหางโจวอยู่ดีๆดีกว่า ไม่มาเที่ยวแล้ว
จำจนตาย ครั้งเดียว
ขอ ขอเขียนชื่อคลิปว่า Amazing Beijing แล้วกัน มีแต่เรื่อง Amazing
จำจนตาย
จริง คือถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวจีนแนะนำที่แรกคือหางโจว
หางโจว
ไม่แนะนำปักกิ่งจริง ไม่งั้นคุณจะ
หางโจวคือที่สุด
culture shock ได้จริง
ของความดี
เมื่อกี้คือช็อกไปเลย คือรถเมล์ถี่ช็อกเลย จริงๆ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับโรงแรมกันสะพานลอยไทยแลนด์ เหมือนที่ไทยมาก